สำหรับตัวอย่างที่ 14 นะคะ ก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการขายสินทรัพย์บ้างละคราวนี้ไม่ใช่สินค้านะคะ เป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์ก็อย่างเช่นพวก เครื่องใช้สำนักงาน อุปกรณ์สำนักงาน เครื่องตกแต่ง เครื่องจักรที่ดิน อาคาร อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะนี่คือพวกสินทรัพย์ เราก็จะขายสินทรัพย์ ทีนี้การขายสินทรัพย์ของเรา เราก็ได้รับชำระเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินอีกแล้วค่ะนะคะ ตั๋วสัญญาใช้เงินก็คือเอกสารแสดงการเป็นหนี้ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันซิว่าถ้าเป็นในกรณีอย่างนี้เราจะต้องเตรียมข้อมูลและบันทึกบัญชีอย่างไรนะ โจทย์บอกว่าวันที่ 11 กันยายนนะคะ กิจการขายเครื่องใช้สำนักงานจำนวน 36,000 บาทนะคะ แล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% การขายครั้งนี้เราได้รับชำระเป็นตั๋วสัญญาใช้เงิน แล้วตั๋วสัญญาใช้เงินมีอายุ 45 วัน เป็นตั๋วชนิดมีดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยคือ 10% ต่อปีนะคะ แล้วเราก็ได้กำหนดปีธุรกิจไว้ที่ 1 ปีเท่ากับ 360 วันนะคะ ทีนี้หน้าที่ของเราทำอะไรบ้าง เราต้องเตรียมข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ 1 ต้องรู้ก่อนเลยค่ะ วันครบกำหนดเนี่ย มันครบกำหนดในวันที่เท่าไหร่ เราได้รับตั๋วมาเมื่อวันที่ 11 กันยายนใช่ไหมคะ แล้วตั๋วมีอายุ 45 วัน เราคงไม่มานั่งนับมือกันใช่ไหมคะว่า 45 วันคือวันที่เท่าไหร่ เราจะต้องใช้การคำนวณตามหลักการคำนวณของ ตั๋วครบกำหนด กันยายน กันยายนลงท้ายด้วยยนยนมี 30 วัน เราได้รับตั๋วมาเมื่อวันที่ 11 ใช่ไหมคะ เราก็เอา 30 ลบ 11 เพราะฉะนั้นเดือนกันยายนนั้นจะเหลือระยะเวลาอยู่ที่ 19 วัน 45 ลบ 19 เหลืออีกกี่วันคะถึงจะครบ 45 อีก 26 วัน เพราะฉะนั้นกันยายนเดือนถัดไปกันยาตุลาคม เดือนต่อไปก็เป็นตุลาคม ตุลาคมเนี่ยเอามาได้ทั้งหมด 26 วันเลยถูกไหมคะ เพราะว่าตุลาคมมีถึง 31 แต่เรายังขาดอยู่กี่วันคะ 26เอามาใส่ 26 ก็รวมเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 45 19 บวก 26 เท่ากับ 45 เพราะฉะนั้นก็จะสรุปได้ว่า วันที่ 26 ตุลาคมคือวัน ที่ตั๋วสัญญาใช้เงินครบกำหนดนะคะ ในวันครบกำหนดนั้นก็จะเป็นวันที่เราได้รับชำระ ค่าสินค้า ได้เงินตามตั๋วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปดูในการบันทึกบัญชีนั้น แต่เราต้องเตรียมวัน ให้พร้อมก่อน ต่อไปเราจะคำนวณราคา เครื่องใช้สำนักงานของเราใช่ไหมคะว่าที่เราขายไปนั้น เราขายไป ด้วย ราคาเท่าไหร่และมีมูลค่าอย่างไรนะเราจะคำนวณ เขาไม่เรียกราคาสินค้าเนาะเขาเรียกว่าราคาสินทรัพย์โอเค ราคาสินทรัพย์ที่เราคำนวณไปก็คือเครื่องใช้สำนักงานใช่ไหมคะเครื่องใช้สำนักงานเนี่ย ราคาที่เราขายไปคือ 36,000 บาทใช่ไหมคะเราก็จะบวกกับภาษีขายก็คือเราจะต้องเอา ราคาสินทรัพย์ของเรามาเป็นข้อมูลตั้งต้นในการคำนวณภาษี 36,000 บาทคูณ 7% นะคะเท่ากับ 2,520 บาท แล้วเราก็เอาราคาเครื่องใช้สำนักงานของเราเนี่ยสินทรัพย์ของเราเนี่ยบวกกับภาษีขายก็จะกลายเป็นราคาเครื่องใช้สำนักงานทั้งสิ้น 38,520 บาทอันนี้คือราคาสินทรัพย์ทั้งสิ้นที่เราขายไปรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะ เราก็อยากจะรู้ว่าดอกเบี้ยของตั๋วเวลามันครบกำหนดเนี่ยเราจะได้รับเท่าไหร่ใช่ไหมคะเราก็จะเอา ราคาเครื่องใช้สำนักงานที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเนี่ยเป็นข้อมูลตั้งต้นได้เลยค่ะเพราะว่าเราจะเรียนรู้ตามลำดับนักเรียนจะได้ไม่ต้องสับสนกับข้อมูลนะคะมาเป็นข้อมูลตั้งต้นแล้วเราก็จะคูณกับอัตราดอกเบี้ยตามที่โจทย์ให้มาคือ 10% ก็คือ 10 หาร 100ใช่ไหมคะอายุตั๋วคือ45วันก็45หาร360ได้เท่ากับดอกเบี้ยทั้งสิ้นที่เราจะต้องได้รับนะคะ 481.50 สตางค์ เราก็เลยอยากรู้ต่ออีกค่ะว่าแล้วพอถึงวันครบกำหนดจริงๆนะเราจะได้รับเงินทั้งสิ้นเนี่ยเท่าไหร่นะคะก็คือเอาราคาสินทรัพย์ที่บวกกับภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วข้างต้นบวกกับดอกเบี้ยที่เราคำนวณเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รับเงินตามตั๋วเลยนะคะเมื่อถึงเวลาที่ตั๋วมันครบกำหนดเราจะได้รับชำระ ค่าสินทรัพย์นี้เป็นเงินทั้งสิ้น 39,001 บาทกับ50 สตางค์นะพอเราเตรียมข้อมูลครบ4ขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้วเราก็มาทำการบันทึกบัญชีซึ่งการบันทึกบัญชีเราจะบันทึก2วันด้วยกันคือวันที่เราขายสินทรัพย์นะวันที่เราขายสินทรัพย์โจทย์บอกว่าเราขายเมื่อวันที่11กันยายนใช่หรือไม่การขายสินทรัพย์แน่นอนสินทรัพย์เราสินทรัพย์เป็น เครื่องใช้สำนักงานเป็นสินทรัพย์สินทรัพย์ลดก็บันทึกด้านเครดิตถูกต้องไหมคะ แล้วก็มีภาษีขายภาษีขายเป็นหนี้สินหนี้สินเพิ่มขึ้นก็บันทึกด้านเครดิตแล้วการขายสินทรัพย์ครั้งนี้ได้รับชำระเป็นตั๋วเงินรับเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินแต่เราจะใช้ชื่อบัญชีว่าตั๋วเงินรับตั๋วเงินรับเป็นสินทรัพย์มีสถานภาพเหมือนลูกหนี้สินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิต นึกออกไหมคะ พอเราได้ชื่อบัญชีที่ถูกต้องแบบนี้แล้วนักเรียนก็ใส่เงินตามที่เราเตรียมข้อมูลไว้ข้างต้นเลยค่ะนะ เครื่องใช้สำนักงานนะมีมูลค่า 36,000 ใช่ไหมภาษีขาย 2,520 ตามที่เราคำนวณไว้ข้างต้นเพราะฉะนั้นตั๋วเงินรับที่เราจะได้รับมาก็คือราคาสินทรัพย์บวกกับ ภาษี มูลค่าเพิ่มหรือภาษีขายนั่นเองนะคะ ก็คือ 38,520 บาท เราจะถือตั๋วฉบับนี้ไว้จนกว่าจะครบกำหนดอีก 45 วัน ซึ่งเราคำนวณไว้แล้วใช่ไหมคะว่า 45 วันข้างหน้าคือวันที่ 26 ตุลาคม ตั๋วเงินรับเป็นสินทรัพย์มีสถานภาพเหมือนลูกหนี้เมื่อถึงวันครบกำหนด ฉันจะได้รับชำระหนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เครดิตตั๋วเงินรับออกไปนะคะ ตั๋วเงินรับก็เป็นเอกสารแสดงการเป็นหนี้ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเมื่อถึงวันครบกำหนดก็เครดิตออกไปเลยค่ะ ด้วยชื่อและเงินที่เท่ากันเลยเห็นไหมคะ38,520 ตั๋วเงินรับฉบับนี้เป็นตั๋วชนิดมีดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นวันครบกำหนดเราก็จะได้รับดอกเบี้ย ก็เครดิตดอกเบี้ยรับ ดอกเบี้ยรับเป็นรายได้ รายได้เพิ่มบันทึกด้านเครดิตใช่ไหมคะ ก็ 481.50 สตางค์ เมื่อกี้เรามีการแสดงคำนวณไว้ข้างต้นนะคะ นักเรียนคงจะจำได้ แล้วเราก็จะได้รับเงินสดสักทีก็คือนี่เลยค่ะ เดบิตเงินสด 39,001 บาทกับ 50 สตางค์นะคะ สินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิตใช่ไหม สินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิต สินทรัพย์ลดบันทึกด้านเครดิต รายได้เพิ่มบันทึกด้านเครดิต เพราะดอกเบี้ยรับคือรายได้นะคะ เราจะบันทึก 2 วันด้วยกันนะ วันสุดท้ายที่เราบันทึกก็คือเมื่อตั๋วมันครบกำหนดนะคะ เราก็จะบันทึกบัญชีได้รับเงินตามตั๋วนะคะ